ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวก็สามารถทำเงินคริปโตได้นะครับสำหรับใครที่ชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีในการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญนะครับผมใครที่ยังไม่มีกระเป๋านี้ก็ไปสมัครกันได้นะครับรายละเอียดเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับกระเป๋า FaucetPay นะครับผมสำหรับรายละเอียดของกระเป๋านะครับผมก็จะแนบไว้ให้แบบนี้เลยนะครับผมวิธีการสมัครเว็บไซต์วิธีการสมัครกระเป๋าแล้วก็วิธีการโอนเงินจาก FaucetPay เนี่ยเข้าธนาคารช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็จะแนบไว้ให้แบบนี้นะครับลิงก์การสมัครนะครับผมให้เรามาดูที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้แบบนี้นะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำวันนี้นะครับผมก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับรายละเอียดเนี่ยผมแนบไว้ให้หมดแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับสมัครตามที่ผมได้สอนไปเลยเนาะขั้นตอนการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวเว็บนะครับไม่มีการลงทุนหรือว่าการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับใครที่ใช้ผ่านมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าแต่ละเมนูของเว็บเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะบางคนเนี่ยอาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับก็แนะนำให้เป็น Google Chrome แล้วกันมันแปลภาษาไทยได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับผมด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูนะครับผมเห็นไหมด้านบนตรงนี้เลยนะครับอันแรกนะครับผมเป็นข่าวสารนะครับก็จะเป็นข่าวสารจากทางเว็บนะครับผมเขาจะประกาศนะครับตามนี้เลยเนาะเราก็สามารถมาอ่านข่าวสารได้ต่อไปเจ้าของ Faucet นะครับผมเจ้าของ Faucet เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรายการ URL สั้นนะครับผมURL สั้นคืออะไรนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการเข้าไปสมัครในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่จะเป็นในส่วนของการครอบลิงก์หรือว่าแชร์ลิงก์นั่นเองนะครับเราสามารถเข้าไปทำในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆตรงหน้านี้ได้นะครับอันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้สอนเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับเว็บไซต์ต่างๆของพวกนี้เนาะถ้าเราอยากสมัครเนี่ยเราก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการแชร์ลิงก์นะครับผมก็คือการชำระรายวันไปยัง Bitcoin และก็ FaucetPay เนี่ยเขาจะมีการชำระเงินขั้นต่ำตามนี้เลยนะครับ PayPal 1 ดอลลาร์ Bitcoin 5 ดอลลาร์ แล้วก็ Faucet Hub นะครับผมหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับผม1ดอลลาร์เนาะเป็น Faucet นะครับผมตามนี้เลยนะครับก็ดูนะครับว่าเว็บพวกนี้ใช้งานอย่างไรอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยสมัครนะครับต่อไปเป็นเครือข่ายโฆษณานะครับผมอันนี้เป็นการลงโฆษณาในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมเมนูต่อไปนะครับเป็นการรับเหรียญนะครับก็คือการหาคะแนนในเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของการเยี่ยมชมนะครับของ short link โฆษณา PTC แล้วก็ Faucet นะครับแล้วก็ Offer แล้วก็งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเยี่ยมชม short link นะครับว่าทำอย่างไรเนาะสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแก้ short link นะครับเราจะได้รับเหรียญทองหรือว่าคะแนนเนี่ยตามจำนวนที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ160 120 160 120 150 110นะครับหรือว่า100เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับวิธีการทำนะให้เรากดคลิกที่นี่นะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ Open My Short Link นะครับในกรอบสีแดงตรงนี้กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของการทำ short link นะครับผมสำหรับการทำ short link เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการคลิก การแก้ captcha หรือว่าการคลิกดำเนินการต่อเนาะอย่างเช่นอันเนี้ยมันมีคำว่า click here to continue แล้วก็กดเข้าไปโฆษณาเนี่ยมันอาจจะแจ้งเตือนเยอะนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ทำผ่านมือถือเนี่ยก็ค่อยๆทำไปเนาะถ้าเรากดมาแล้วเนี่ยมันจะมีการแก้ captcha นะครับเราก็กดแก้ captcha ตามที่เขาให้เราทำเลยนะครับแก้ captcha นะครับเลือกรูปบันไดเนาะเราก็เลือกไปพอเราทำเสร็จแล้วเราก็เลื่อนหาปุ่มที่สามารถกดต่อได้นะครับนี่ครับนะครับไม่ยากนะลองทำดูนะครับพอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของการนับเวลาถอยหลังนะครับผมสำหรับตรงนี้เราก็รอเวลาแค่10วินาทีเท่านั้นเองนะครับรอเวลาตรงนี้ให้หมดพอเวลาหมดแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มให้เรากดต่อเนาะนี่ครับพอเวลาหมดแล้วเราก็เลื่อนหานะครับนี่ครับ Open นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านว่า Open หรือเปล่าลองกดดูนะครับโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งเรานะครับตรงนี้เห็นไหมในกรอบสีเขียวนะครับตรงนี้นะนี่ครับ160คะแนนนะครับผมก็คือเราได้รับแล้วนะครับเราสามารถกดเช็คก็ได้นะครับนี่ครับกดเช็คดูว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการทำ short link ก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆลองทำดูนะครับต่อไปเป็นในส่วนของโฆษณา PTC นะครับที่เป็น04เนาะตัวนี้จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณาเหมือนกันนะครับอันนี้มีเวลาจำกัดอยู่ที่30วิ20วิ10วิ5วินะครับเราก็กดดูนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังด้านบนซ้ายนะครับผมตรงนี้โอเคนะครับพอเวลาหมดแล้วเนี่ยมันบอกว่าคลิกเพื่อรับสิทธิ์50เหรียญนะครับเราก็กดแล้วเราก็แก้ captcha นะครับเขาบอกว่าให้เลือกผู้หญิงเนาะเราก็เลือกผู้หญิงแล้วเราก็กดเรียกร้องนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับกดตกลงนี่คือวิธีการทำในส่วนของการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับก็ให้เราลองทำดูเนาะต่อไปเป็น Faucet นะครับสำหรับ Faucet ตรงนี้จะเป็นการเคลมคะแนนนะครับผมเป็นการเคลมคะแนนตั้งแต่50จนถึง 2,000 เหรียญเลยนะครับจะเป็นการเก็บสะสมนะครับขึ้นคะแนนได้หมดตรงนี้เนาะเครื่องบินนะครับเราก็เลือกเครื่องบินนะครับโฆษณามันอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็กดตรวจสอบนะตรงนี้เนี่ยก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอเวลานะครับตามนั้นนะครับแล้วเราก็กด ในกรอบสีเขียวนะกดเข้าไปตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมได้รับประมาณ 1,000 คะแนนนะครับผมได้รับ 1,000 โดยการดูวิดีโอเนาะเขาแนะนำให้เราไปดูวิดีโอนะครับผมได้รับมาที่ 99 และตั๋วลอตเตอรี่นะครับผมแต่ถ้าเราอยากรับ 1,000 เนี่ยเขาให้เราไปดูวิดีโอเนาะตรงนี้จะกดได้ทุกๆ30 นาทีนะครับสำหรับ offer ก็คือการทำแบบสอบถามต่างๆเลยเนาะเราก็ลองไปทำดูนะครับถ้าเราชอบในเรื่องของการทำแบบสอบถามนะครับต่อไปเมนูงานด้านล่างนะครับก็จะเป็นการทำแบบสอบถามเหมือนกันนะครับต่อไปเมนูเหรียญพิเศษนะครับอันนี้เป็นโบนัสประจำวันโบนัสประจำวันก็คือภารกิจที่เราทำมาในส่วนของเมนูรับเหรียญตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราทำภารกิจตรงนี้ครบแล้วเนี่ยเราก็มากดรับคะแนนได้ตามที่เขากำหนดตรงนี้นะครับทำได้ทุกวันเลย นะครับสลับตรงนี้นะต่อไปการแข่งขันนะครับสำหรับการแข่งขันตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะก็ลองเข้ามาทำดูนะครับต่อไปเป็นหวยแล้วเกมอันนี้ผมไม่แนะนำให้เราเล่นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับการเดิมพันหรือว่าการพนันนะครับต่อไปที่เป็นเมนูอ้างอิงนะครับสำหรับเมนูอ้างอิงก็คือการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถเอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนต่อได้เนาะการเชิญเพื่อนเนี่ยเราเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทแนะนำได้หมดทุกช่องทางนะครับต่อไปเป็นช่องทางการติดต่อนะครับผมอันนี้ติดต่อแอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเว็บนะครับสามารถติดต่อได้เนาะต่อไปการถอนเงินนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันมีชื่อของเราอยู่ใช่ไหมครับนี่ครับแล้วก็กด3ขีดแต่ถ้าเป็นในมือถือนะครับผมมันจะมี3ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับมันก็สามารถเลื่อนดูแต่ละเมนูได้การถอนเงินก็กดไปที่เมนูที่ถอนนะครับตรงนี้การถอนเงินเนี่ยก็จะมี3สกุลเงินที่เราสามารถถอนได้นะครับก็คือจะมี Bitcoin BTC Litecoin LTC และก็ Dogecoin นะครับตรงนี้เนี่ยผมมีคะแนนนะครับเหรียญที่อยู่ในเว็บนะอยู่ที่ประมาณ 158,596 คะแนนนะครับอันนี้คือที่ผมได้จากการทำในส่วนของเว็บไซต์และก็การเชิญชวนเพื่อนนะครับผมเขาบอกว่าสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็คือใช้กระเป๋า Express Crypto และก็ FaucetPay นะครับผมนั้นไม่เกินนะครับก็คือถอนเงินเข้าทันทีนะครับผม 150,000 นะครับผมในส่วนของการถอนเนาะการชำระเงินด้วย wallet โดยตรงจะเสร็จสิ้นภายใน 7 วันทำการนะครับก็คือเงินเข้าแน่นอนเนาะถ้าเราถอนเข้า FaucetPay เนี่ยเงินเข้าทันทีนะครับอันนี้เป็นประวัติการถอนเงินเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมเคยถอนไปก็จะมี Dogecoin Dogecoin และก็ Litecoin นะครับที่เคยถอนไปนะครับเรามาถอนเงินกันนะครับว่าเงินจะเข้าหรือเปล่านะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้ถอนนานแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีเหรียญ Litecoin ตามนี้นะครับผมเนี่ยฮะเหรียญทุกเหรียญตามนี้นะครับ Bitcoin Dogecoin แล้วก็ Litecoin นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเป็นในส่วนของ Dogecoin แล้วกันเนาะเพราะว่าอยากเก็บ Dogecoin บ้างนะครับเราก็เลือกเหรียญนะครับจากนั้นเนี่ยตรงนี้เขาให้เราพิมพ์แก้ captcha นะครับเราก็พิมพ์ลงไปในช่องนะครับเราเลือกวิธีการรับเงินเป็น FaucetPay นะครับผมจากนั้นเนี่ยเขาก็เขียนบอกว่า FaucetPay Email นะครับก็คือให้เราใส่อีเมลของ FaucetPay เนาะในการรับ เงินตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเราก็กดถอนเงินด้านล่างได้เลยนะโอเคนะครับผมเราได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านล่างตรงนี้มันบอกว่าถอนเข้า FaucetPay ของคุณมีมากกว่าหรือเท่ากับ 150,000 คะแนนนะครับคุณจะได้รับการชำระเงินภายใน 7 วันนะครับผมก็แนะนำให้ถอนหรือมากกว่านะครับผมถอนหรือว่ามากกว่าเนาะมากกว่า 150,000 นะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่กระเป๋านะครับว่ามันเข้าแล้วหรือยังนะครับโอเคนะครับเข้ามาดูที่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่มียอดเข้ามานะครับผมก็ให้เราเข้ามาดูที่เว็บนะครับแล้วก็ดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับผมเราได้ทำการถอนเหรียญ Dogecoin ไปเนาะถ้าถอนมากกว่า 150,000เนี่ยมันจะใช้เวลาการตรวจสอบถึง 7 วันเลยนะครับผมก็รอการตรวจสอบนะครับถ้าเราถอนต่ำกว่า 150,000นะครับอาจจะเข้าทันทีนะครับผมถ้าไม่เกิน 150,000นะเข้าทันทีนะครับตามที่เขาได้แจ้งไว้นะผมถอนไปประมาณ7 Dogecoin นะครับก็มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยเหลืออยู่ที่ 6.9 Dogecoin นะครับก็รอเงินเข้านะทุกคนถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาลงคลิปอัปเดตให้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ